กระจับเขาควาย กระจับเมืองเหน่อวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะครับ เก็บต้นพันธุ์กระจับนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขียวๆเนี่ย แล้วก็เราจะมาเก็บส่งให้พี่ๆกันนะครับ มีนัดรับวันนี้ 20 ยอดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยดีกว่าเนาะ นี่เราก็เก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ลูกค้าสั่ง 20 ยอดนะครับ เราแถมไปให้นะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปล้างน้ำนะครับ แล้วก็ ทำการคัดนะครับ คัดใบที่มันเหลืองๆนะครับใบที่มันเสียเนี่ยเราจะคัดทิ้งไปเลย นะครับ ลูกค้าจะได้ไปปลูกแบบง่ายๆสวยงามนะครับ ไม่ต้องไปตัดใบทิ้งอะไรละ ก็เดี๋ยวเย็นนี้ไปส่งให้นะครับ ลูกค้าเขามารับเองนะครับ นัดเจอกัน ก็ สำหรับคนอื่นที่ต้องการไปปลูกนะครับ ก็ ทักมาที่เพจได้นะครับ เพจที่ Facebook ครับ ชื่อว่า กระจับเขาควาย กระจับเมืองเหน่อนะครับ หรือว่าจะติดต่อผ่านทาง ช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ชื่อว่า กระจับเขาควาย กระจับเมืองเหน่อเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะพิมพ์ว่ากระจับเมืองเหน่อก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ มีคลิปที่เป็นเกี่ยวกับกระจับเยอะเลย ลองไปดูกันนะครับ ก็ ลืมบอกราคาไปเลย ก็ต้นพันธุ์นะครับ เราขายนะครับ ยอดละ 15 บาทนะครับ ขอย้ำนะครับยอดละ 15 บาทนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็ เรามีบริการนะครับ มีบริการส่งพัสดุได้นะครับ ไม่เกิน 3 วันนะครับ ได้รับเลย นะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้สั้นๆแค่นี้แล้วกันเนาะ